โคมามูระซาจินคี อย่าอัมพาตนะ ชื่อโอ้โหอัมพาตนะฮะกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 ตัว <laughs> ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทดสอบกับตัวละครโคมามูระซาจิน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่ 6 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามารู้จักกัน ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์และ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับโคมามูระซาจินนี้นะฮะก็จะเป็นประเภทเต่าดำ พลังโดยรวมณปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 46,938 แล้วผมอัพเลเวลของเขานะครับไปที่ 69 เท่าเลเวลตัวละครณปัจจุบัน และก็เลเวลอุปกรณ์เนี่ยอัพสูงสุดเท่าที่ณปัจจุบันที่ผมอัพได้แล้วนะ เงินก็หมดแล้วด้วยนะครับส่วนพันธนาการของเขานะครับ ช่องแรกเนี่ยก็จะมีบวก SP ช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นบวก Attack นะครับ ช่องที่ 3 บวก SP ช่องที่ 3 ผมยังไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าผมไม่มีไอเซนซูซูเกะก็ทำให้มีค่า status นะครับณปัจจุบันพลังโจมตีอยู่ที่ 3987 พลังป้องกัน 8,661 พลังชีวิตอยู่ที่ 294,763 ตัวนี้เขาก็จะเป็นสายแท้งเลือดสูงบวก Attack เลือดต่ำบวก Def ก็เดี๋ยวมาดูข้อมูลอื่นๆของตัวละครนะครับผม6 ดาวใช่ไหมโอเค ดู skill เลยแล้วกันนะฮะสำหรับ skill แรก skill combo มัดเทนเคนโคมามุระซาจินสร้าง damage ศัตรูเพิ่ม def แถวหน้า ฝ่ายพันธมิตร 30%ต่อเนื่อง 1 รอบ ถ้าติด combo นะครับพลังป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นแถวหน้า skill ที่2นะครับ Fury Attack ผมได้ทำการปลุกตื่นอาวุธไปที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ เห็นไหมกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับผมก็จะดูความสามารถด้านขวาเลยแล้วกันโคมามุระซาจินสร้าง damage ใส่ฝ่ายศัตรู1แถว skill นี้สร้าง damage เพิ่มเติมใส่ตัวละครสาย Attack 60%มีโอกาส 35%ทำให้เป้าหมายติด stun ต่อเนื่อง 1 รอบด้วยกัน skill ที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็น passive ทั่วไปบวกพลังชีวิต skill ที่4นะครับอันนี้ก็จะเป็น passive หลักอัปเกรดกายเนื้อเพิ่มอัตรารับ heal ของตัวเอง 30%และเมื่อ SP ปัจจุบันของโคมามุระซาจินมากกว่า 50% ของพลังชีวิตสูงสุดจะเพิ่ม damage ส่วนเมื่อ SP ปัจจุบันของโคมามุระซาจินน้อยกว่า 50%ของพลังชีวิตสูงสุดจะเพิ่มลด damage นะครับ damage ที่เพิ่มเนี่ยตอนนี้ผมอัพเลเวล68 ใช่ไหมครับก็จะเพิ่มอยู่ที่ 33.4%ส่วนลด damage นะครับก็อยู่ที่ 33.4%เช่นกัน skill ที่5นะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีก 10.35% skill ที่6นะครับอันนี้ก็ต้าน damage เข้าไปอีก 10.35% เพราะว่าผมอัปเกรดตัวละคร 6 ดาวใช่ไหมก็จะได้ผลพวก skill นี้ด้วยนะครับส่วนพรสวรรค์ของเขาในศึก arena และศึกเคมบาจิจะเอาอัตรา critical และอัตราต้าน critical ของทุกตัวละคร 0.8% และในส่วนของ soul การต่อสู้นะครับส่วนแรกก็จะเป็น soul ติดตัวนะครับเต่าดำทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีจะฟื้นฟู fury 80 แต้ม ส่วน soul ที่สวมใส่ผมใช้เป็น soul ต่อสู้อาชูราสำหรับ soul นี้นะครับก็จะเพิ่ม Attack และอัตราลด damage รวมถึงเริ่มแรกก็จะได้รับ fury ด้วย ซึ่ง soul ต่อสู้อาชูราของผมก็จะเป็นสาย DEF ก็จะบวกผลสีฟ้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับและ soul ช่องที่ 3 ที่ผมสวมใส่นะครับก็จะเป็น soul ของเขาเอง ยานแห่งกดดัน ผลของ soul นี้นะครับก็จะเพิ่มเลือดให้เขา แล้วก็ combo ฝ่ายดามิดทั้งหมดเนี่ยมีโอกาส 20%มองข้าม DEF ของเป้าหมาย 8% บวก 100 ส่วน soul ต่อสู้พิเศษนะครับ soul ช่องที่ 4 ตัวละครหญิงทั้งหมดก็จะเพิ่ม SP 4% และ SP ในหมดจนหน้าก็จะเพิ่ม 100%เพราะว่าผมทำการอัปเกรดไปที่ 5 ดาว ซึ่ง soul ต่อสู้พิเศษนี้นะฮะอาจจะไม่เอื้ออำนวยกับทีมณปัจจุบันที่ผมจะเล่น เพราะว่าทีมที่ผมจะต่อสู้ณปัจจุบันนะครับหรือเอาไปใช้ในการต่อสู้ก็จะเป็นทีมแบบนี้ ก็จะมีโคมามุระซาจิน เป็นคีย์หลักอุนะฮานะเลสึนะครับก็จะเป็นแท้งตัวรอง คอยฮิวเลือดด้วยนะครับตัวที่ 3 ผมก็จะใช้เป็นคุจิกิเบลยะตัวที่ 5 ผมก็จะใช้เป็นคุณปู่ยามาโตะเกนริวไซตัวที่ 6 ผมก็จะใช้เป็นอิจิโกะการที่ผมสวมใส่ตัวละครแบบนี้นะครับผมก็จะได้ผลของหอวิญญาณ 3 หอ ก็จะมีหอมังกรฟ้า บวก Attack บวก damage มีผลของเสือขาวนะครับบวกอัตราคิและความแกร่งคิและผลของเต่าดำอันนี้จะลด damage และความแกร่งบล็อกบวก 10%ซึ่งนี่ก็คือทีมที่ผมจะเล่นนั่นเองนะครับและในส่วนของการต่อสู้ ทีมต่อสู้เนี่ยจะอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละผมก็จะใช้คุจิกิลูเคียระดับ R เป็นตัวเปิดก่อนนะครับเพื่อให้ตัวละครในทีมเนี่ยได้เพิ่มอัตราคิและคุจิกิ SSR นะครับอันนี้ก็เอามาทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ แต่ถ้าผมอยากให้ตัวละครแกร่งขึ้นนะครับผมใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ แต่ความแรงแบบนี้จะไม่เยอะนะครับงั้นเดี๋ยวลองแบบนี้ไปดูก่อนแล้วกันนะฮะก็กดต่อสู้ไปเลย ถึงแม้ว่าเราจะเล่นทีมแบบนี้นะครับ ตัว skill โจมตีเปิดก่อนเนี่ยจะมีอยู่แค่2ตัว นั่นก็คืออูริวกับคุณปู่ยามาโตะเกนริวไซ แบบก่อนนะ <laughs> เสียงเพิ่งมา เป่าไป ได้อยู่นะฮะโดนกันไปครึ่งหลอดมีติดมือ2ตัว สาจินตีธรรมดาไปนะครับ ชึบ ให้เขาได้ปล่อย skill บ้าง การฆ่าหมดทั้งทีมเนี่ยมันก็ เหมือนเดิมนะฮะฉะนั้นเราต้องรอโดน damage สักหน่อยนึง โดดไปบังใคร ถึกไหมล่ะดูโคมาลาซาจินฮะ โอ้ยโดนลดโกดไม่นะ เพิ่มโกดมา น่าจะได้ทายถ้าไม่ตายอยู่นะครับตาหน้า แล้วก็ แช่แข็งไป บึ้ม ไม่ติดแข็งนะ โคมามูระซาจินคีโอ้โห 350,000นะฮะติดตันด้วยเป็นไงล่ะ แล้วก็ฮิวไปนะฮะอุโนะฮนะเลสึ ตายไหมล่ะคุจิกิเบียวคุยะ อูริวปาดอีกนิดนึง ไม่ตาย ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว แล้วยังไงสิ เรียบร้อยนะครับอูริวราช็อต นี่มันทีมแห่งการคลี ลองหวดกันต่อ
そうか。ならば仕方あるまい。
เปิดฟอร์ไปก่อนเพิ่มอัตราคลิ แต่ถ้าเราเอา อุโดฮานะเลสึ ไปเปิดปั๊บก่อนก็น่าจะได้เหมือนกันนะ โอ้ตัน3ตัวเด็ด เดี๋ยวลองดู ว่าโคมามูระ ซาจินนะฮะจะได้เปิด skill ก่อนหรือเปล่า รอบนี้ต้องผ่านไปก่อน อย่าอัมพาตนะ ชื่อโอ้โหอัมพาตนะฮะกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5ตัว <laughs> ไม่ต้องได้เล่นแล้วจังหวะนี้ ถือว่าเดือดมากอัมพาต คุโรสกิอิจิโกะไปแล้ว เราเหลือตัวตีไหม เรียบนะครับ สึคิชิโร่ แข็งไหม แข็งตัวเดียวนะครับ ไม่ยิงตัวบนด้วยไม่ อย่าแข็งนะ โอ้โหแข็งไปอีก2ตัว เจอทีมสถานะแล้ว หนาวร้อนๆแต่ถึกอยู่ตัวละครถึกอยู่ ยื้อไว้ก่อน ตันไป ไม่ตันด้วยฮะ เก็บ2ตัวไปก่อน <laughs> โอ้ยทั้งร้อนทั้งหนาวแข็งด้วย
俺の言葉にいる。
โชคดีนะฮะที่มีอุโดะนาเลสึตัวละครมันก็จะถึกขึ้นนะครับเวลาเขาตาย
そうか。ならば仕方あるまい。
วนลูป skill แล้วก็โคมามุระสจิน ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปเรียบร้อยครับผมติดตามตัวหลังเด็ดแบบนี้เราต้องอัพโซอาชูระ5ดาว 300,000 ทุ่มหมดหน้าตัก เพชรหายไปอีก 2,000 เพื่อขึ้นโซอาชูระ5ดาวมาแล้วครับผมก็ลองสู้กันดูเลย รอดไม่รอด ปึ๋ง
命を救う。俺の言葉にいる。
ไม่เต็มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ฟาดไปก่อนเลยจังหวะนี้ ครึ่งหลอดเอง หายไปซะ ไม่หายฮะคุณปู่ยมโตกยังลือไส้ หายไปซะ ได้เรื่องแล้วจังหวะนี้ ยิงขี้เข้าไป
仲間の命。
ก็ได้แค่ท่าไม้ตายเดียวแล้วนะโอ้ยสองท่า ตายไหมเรา ไม่ตายนะครับแต่ลดมาประมาณ 30% อยู่ คุโรซิกิโกะ ลดโกรธไป ตีไม่เข้าอะสิ ของจริงมันอยู่นี่
そうか。
เพิ่มคีย์ไปก่อน
ならば
เบียวคุยะไม่ใช่ลูเคีย โคมามูระซาตินหายไปซะ 401,000แล้วก็ปิดอ๋อยัง คุณปู่ยมโตะนะฮะขอบ้าง เรียบ ยังอีกเหรอดื้อ ถ้าไม่ตาย เคลนะครับ น่าจะได้เรื่องหลังจากที่เราทุ่มไปขนาดนี้ <laughs> ถ้าใครชอบตัวละครนี้นะครับลองเอาไปเล่นกันดูได้นะฮะถือว่าปั้นแล้วไม่เสียหายเพราะว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่โคตรถึกเลยยิ่งเอาไปเข้าคู่กับอุโนะนะเลสึนะครับยังไงก็สำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะฮะกับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะครับลิงก์โหลดเนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับและก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ